แอนกระติก อัพภาพคู่ออกความเห็นได้ตามสะดวกนะคะ จากที่ชุดสืบสวนปิดคดีแตงโมนิดาเพื่อนที่อยู่บนเรือ วันเกิดเหตุอย่างเช่นแซนและผู้จัดการแตงโมนิดากระติก ก็ได้มีการเคลื่อนไหวลงรูปภาพยิ้มร่าเริง พร้อมท้าทายพลังโซเชียล ด้วยการทิ้งท้ายว่าออกความเห็นได้ตามสะดวกนะคะ มีการลงรูปภาพและระบุข้อความโพสต์ไปว่า เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ใครจะพูดถึงเราว่ายังไง สุดท้ายความจริงจะปกป้องพวกเราเอง ปลอออกความเห็นได้ตามสะดวกเลยนะคะ แชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปเรียกเสียงคอมเมนต์ได้เยอะมากจริงๆ บางคนบอกว่าแลดูมีความสุขจังเลยนะคะ บอกว่าสามัญสำนึกแทบจะไม่มีเลยจริงๆ อีกหลายคอมเมนต์เยอะมากจริงๆ แต่ว่างานนี้คดีก็ยังไม่ถือว่าสิ้นสุด ก็ยังคงต้องให้ศาลพิจารณาคดีอีกต่อไปก็ต้องรอติดตามกันต่อไป แตงโมต้องได้รับความยุติธรรมก็ยังคงติดเทรนด์ทวิตเตอร์ยังคงค้นหาความจริงกันอีกต่อไป ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ